กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขะหน่อยเด้อ เอา บัดนี้ปู่นาคหลังจากมาเยี่ยมยามถามข่าวอีพ่ออีแม่ทั้งเมืองลาว ลูกเต้าเหล่าหลานทั้งหลายแล้ว ก็ขอฝากเฮือนพักไก่อำพรไว้เด้อพี่น้องเด้อ เฮือนพักไก่อำพรเนาะพี่น้องเนาะ ทางเข้าเวียงจันทน์ ห้องพักสะอาดสะอ้าน มีโรงอาหารพร้อม มีอาหารพร้อม มีกาแฟ มีเบสิก มีทุกกินทุกอย่างพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปไกล พักอยู่ที่เดียว มีหม่องกินหม่องเล่นหม่องเที่ยวอยู่ในหั้น อ้อมแอ้มหั้นพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ติดลำโขง บริการดี ฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงไว้เด้อ เฮือนพักไก่อำพรพี่น้อง เฮือนพักไก่อำพรของอีแม่นารอน อ่อนวัฒนา อีพ่อคำใหม่ อ่อนวัฒนา พร้อมด้วยกีทงลูกชาย เป็นผู้บริหารพร้อมด้วยครอบครัวสัตว์ อันนี้คืออีพ่อคำใหม่กับอีแม่นารอน อ่อนวัฒนาเด้อ ซึ่งเพิ่นเป็นพ่อเป็นแม่ของท่านเอกอัครราชทูต เป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าของท่านทูตลาวประจำคุนหมิงเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้อยู่เฮือนอยู่ซานอยู่บ้านอยู่ซองปู่นาค มีโอกาสได้ไปสวดมนต์ ไปสวดมนต์สวดเสริมเพิ่มบารมีให้อีพ่ออีแม่ตลอดถึงลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่มาจากต่างประเทศ มาจากอเมริกา มาจากเมืองจีนก็มีพี่น้องเนาะ หลายผู้หลายคนมา ปู่นาคก็มีโอกาสได้นั่งพิจารณาตรวจดวงให้ เสริมดวง สวดเสริมเพิ่มบารมีให้ลูกให้หลาน ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุง ที่เคารพรักและศรัทธาในดวงศีลดวงธรรมของปู่นาคเนาะพี่น้องเนาะ นั่งอยู่หั่นมีแต่ผู้ใหญ่ๆ เด้พี่น้อง มีแต่ระดับบิ๊กๆ นั่งอยู่หั่น ผู้มาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะพี่น้องเนาะ มาจากเมืองจีนแน่ มาจากท่านใดแน่หลายผู้หลายคนพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าปู่นาคสิมา ก็พากันมาหาผู้ข้า ผู้ข้าก็ดีใจหลายๆ ที่ลูกเต้าเหล่าหลานทางเมืองลาวหรือทางบ้านใกล้บ้านไกล ได้ยินข่าวว่าปู่นาคขวมขัวไปพี่น้อง ขัวก่ายสะพาน คันเฮาไปทางพี้ก็ว่าสะพานก่ายขัวพี่น้อง <laughs> อันนี้คือหิ้งพระอีพ่ออีแม่เด้อ <coughs> ผู้ข้าเป็นผู้ไปตั้งให้เมื่อ 6-7 ปีแล้วแล้วพี่น้องเนาะ บ่มีโอกาสได้ข้ามไป เพราะมันคาโควิด บัดนี้โควิดมันซับมันจางมันเซามันจางแล้ว ปู่นาคก็มาสวดเสริมเพิ่มบารมี ให้อีพ่ออีแม่ ให้ป้าให้ลุงครับ ให้ป้าให้ลุง ให้พี่ให้น้อง ลูกเต้าเหล่าหลานเฮาแหละ ให้อยู่เย็นเป็นสุข สมกับที่รอคอยมา 4 ปีเต็มพี่น้อง 4 ปีเต็มที่ปู่นาคบ่มีโอกาสได้ข้ามไปทางลาวครับ ข้ามไปแล้วก็ได้เฮ็ดให้ลูกให้หลาน โอ้ย ดีใจหลาย ได้รับการต้อนรับขับสู่ ให้ว่าไปปู่นาคบ่ได้กินฮอดข้าวพี่น้อง เป็นหยังติ ได้กินแต่แหนมเนืองแน่ ปาเต้แน่ ข้าวจี่แน่พี่น้อง โอ้ย อย่ามันคักหลาย จนลืมกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นยามมื้อเช้ามาปู่นาคก็มีโอกาสได้มาตั้งศาล อัญเชิญปู่ศรีสุทโธนาคราชเฮาไปเป็นมิ่งขวัญอยู่ในสระที่กิทง ลูกชายเดียวของอีพ่อเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะ ซึ่งเป็นผู้บริหารเป็นผู้ดูแลบ้านพักไก่อำพรอยู่ ณ ขณะนี้ พร้อมด้วยเบสิกบาร์ กาแฟเบสิก พี่น้องเข้าไปสิได้รับความอบอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ หั่นบริการเป็นกันเอง บริการดีพี่น้องเนาะ บริการดี หน้าไม่งอรอไม่นาน บริการดีพี่น้อง ห้องพักห้องเช่าก็สะอาดสะอ้านเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องทางไทยเฮาจะข้ามไปบ่มีหม่องพักก็ติดต่อได้ที่บ้านพักไก่อำพรเด้อพี่น้องเด้อ หมายเลขโทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ทางหน้านั่นละ ไปบ่ถืกเบิกบ่ได้อีหลีกะไปสอบถามมึงเอา เฮาขึ้นรถบัสไปนี่ จากขัวสิอยู่หลัก 4 พี่น้อง หลัก 3 ระวังหลัก 4 สิเขียนไปว่าบ้านพักไก่อำพรเด้อพี่น้องเด้อ จอดรถมาปุ๊บ สิมีลูกเต้าเหล่าหลานมาบริการพี่บริการน้อง บริการป้าบริการลุงนะครับ ข้าวปลาน้ำอาหารการอยู่การกินสั่งได้พี่น้อง บ่ต้องไปสั่งหม่องอื่น มาพักหม่องเดียว มีข้าวปลาน้ำให้อยู่ให้กินเบิดทุกอย่างทุกแนว ค่ำแลงมาก็มีแนวเสพแนวงันให้พร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแลงมาก็มีแนวเสพแนวงันให้นำ อันนี้คือสระบ่อน้ำที่ปู่นาคไปอัญเชิญปู่ศรีสุโธลงสระลงอ่างลงน้ำ ให้แก่เฮือนซานบ้านซองบ้านพักไก่อำพรเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณดีใจ รอเวลามา 3 ปีกว่ากับ 4 ปี ลูกเต้าเฮ็ดแล้วก็เอาไปตั้งไว้ บ่ได้อัญเชิญจักเทื่อ กี่ทงว่าบ่ได้อัญเชิญจักเทื่อ ถ้ารอปู่ไปก็ 3 ปีกว่าแล้วแหละ เกือบ 4 ปีแล้วพี่น้องเนาะ ถ้าพัดโควิดมันเป็นอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสได้ข้ามไปแล้วก็ โอ้ย ดีใจหลายพี่น้องเอ้ย ดีใจ ดีใจ โดยเฉพาะอีแม่กับอีพ่อเพิ่นก็บ่ได้เห็นหน้ากันโดน ก็เฒ่าชะแลแก่ชรา ไปตามธรรมเนียม ไปตามธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นเลขอีหยังพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งเอาว่าอยู่ในมะละกอ อยู่ในบักฮุงเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ในบักฮุง อยู่ในบักฮุง ปู่นาคเห็นแล้วก็เลยถ่ายมาไว้ หาผู้ใดมัก อันนี้ก็คือกันนี่ ผู้ใดเห็นเป็นเลขหยังอยู่แก้มของอีพ่อปู่ศรีสุโธเฮานี่ เห็นเป็นเลขอีหยังก็ไปพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ ยำให้แหลกแต่ที่พิจารณาสะก่อน ส่วนตัวเลขตัวเบอร์แล้ว ปู่นาคเอาไว้ตรงกลางๆ พี่น้องติดตามไปเรื่อยๆ แล้วสิเห็นนะพี่น้องเด้อ ติดตามเรื่อยๆ ไปสิเห็น ได้เลขตัวใดของอีพ่อกุดแห่เฮานั่นล่ะ ปู่นาคบ่ปล่อยหลายตัวดอก ฟังรอไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ อันนี้บ้านพักไก่อำพรเด้อพี่น้องเด้อ นั่นหมายเลขโทรศัพท์ก็ 021 314 121 นะพี่น้องเนาะ แล้วก็ 020 999 02275 พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งเอา อยากเข้าไปพัก อยากเข้าไปเซากะติดต่อได้เนาะพี่น้องเนาะ ติดต่อได้เด้อ สอบถามได้ ผู้ใดมัก มันมีเบิดอยู่ในหั้นพี่น้อง คำว่าเบียร์ เอาคำว่าบาร์นี่เนาะ บาสิกหรือว่าเบสิก มันมีเบิดทุกอย่างใช่แล้ว แล้วแต่เฮาสิเข้าไปเบิ่ง อันนี้ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องลุงป้าน้าอาทั้งหลายที่มาตุ้มมาโฮมกัน ได้ยินข่าวว่าปู่นาคไป โอ้ย หลั่งไหลกันมาพี่น้อง บ่แม่นน้อยเด้ ปู่นาคให้ว่าบ่ได้เซาเลย นอนสลบกับหม่อง แม่ครูจนได้ไปถ่ายรูปเอาไว้ ท่านอนหลับ ท่าพิงแขน โอ้ย มันเพลียหลายพี่น้องเนาะ มันเพลียหลาย ไปตั้งแต่เมื่อวานนี่ เมื่อคืนนี่ก็ได้นอน 2-3 ทุ่มพี่น้อง ตื่นยามมื้อเช้ามากับลูกเต้าหลานมาทำพิธีแล้วก็นั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้ให้ลูกให้เต้าหลานเขา สมกับที่เขาเจ้ารอคอยว่าปู่นาคบ่ได้ไปโดนแล้ว ซั่วปู่เพิ่นสิข้ามมาได้ก็ให้มาเฮ็ดมาทำมาสร้างเด้อ ก็จั่งค่อยได้เฮ็ดได้ทำได้สร้างให้เนาะพี่น้องเนาะ แม่ครูก็มีโอกาสได้ไปนำ ไปทุกเที่ยวแล้วก็บ่ได้พักบ่ได้เซาดอก แต่ว่างวดนี้ไคแน่จักหน่อยหนึ่ง เนี่ย งวดนี้ไคแน่จักหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> บ่ได้เฮ็ดอีหยังหลาย ซุเทื่อลาวบ่ได้เซาตีนเซามือลาว ซุมื้อนี้อีแม่มีคนใช้เบิดพี่น้องเนาะ ทุกจุด ทุกจุด ทุกจุดพี่น้อง ทุกจุด ทุกจุด เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคจุดธูป ผู้ลางคนก็สิเห็นไปนะ ปู่ถ่ายทอดสด ปู่นาคจุดธูป พี่น้องป้องปายก็สิเห็นไปแล้ว ว่าปู่นาคได้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าปู่นาคได้ตัวใดติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบบุญขอบคุณ บ่อยากพัดพรากเว้น เว้นหากจองมาไกล บ่อยากไกลสะข้อพอเว้นหากมาเว้นเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดป้า คิดฮอดลุง คิดฮอดพี่ คิดฮอดน้อง ทางฝั่งลาวเฮาเบิดเปลือเด้อพี่น้องเด้อ เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่ ปู่นาคก็สิข้ามไปเล่นคือเก่า ตอนนี้ขึ้นรถแล้วพี่น้อง คนก็หลายหลาย ขึ้นรถมาแล้วคนก็หลายหลายนะพี่น้องเนาะ วังไปหั้นบ่หลายปานใด วังมาแน่นเอียดพี่น้อง เขาเจ้าก็สิคือเฮานี่ล่ะ ผู้ไปผู้มา ผู้มาผู้ไปเด้อ มีโอกาสผู้ข้าสิกลับคืนไปยามอีพ่ออีแม่ ยามพี่ยามน้อง ยามป้ายามลุง ทางเมืองลาวเฮาเด้อ บ้านพี่เมืองน้อง ปู่นาคบ่ได้ไปเที่ยวไสพี่น้อง ไปฮอดแล้วก็นั่งอยู่แต่หม่องเก่า ว่าพอนั่งเฮ็ดให้ลูกให้หลาน แทบสิบ่มีเวลาพักผ่อน แต่ก็ดีใจครับพี่น้อง สมกับการรอคอยที่เฮาไปเนาะพี่น้องเนาะ ไปก็จะเฮ็ดให้ลูกให้หลานอยู่เย็นเป็นสุข มีโชคมีชัย ถูกหวยรวยเงินทอง ทำมาค้าขายเบิดเปลือก็ดีใจ เขาเจ้าไปว่าแต่ไปยามใดก็ได้รับความอบอุ่นจากพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียง ปู่มาบ่ ปู่มาบ่ เพราะว่า <coughs> โซโปสิขวมขัวมาได้เด้ ฟ้าวพากันมาเด้อ ว่าซั่นว่ากะ โอ้ย มาเยี่ยมยามถามข่าวกัน ปู่นาคก็ดีใจเด้อ นี่ล่ะปู่นาคขึ้นรถขึ้นลาแล้วก็อีพ่ออีแม่มาส่ง อีพ่อคำมาอีแม่นาร้อนมาส่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจ ก็ดีใจเห็นอีพ่ออีแม่ยังฮักเด้อ กลับไทยกันเด้อพี่น้องเด้อ กลับไทยกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังฮักยังแพงพี่น้องป้องปายเฮาคือเก่านั่นละ มีโอกาสสิมาครับ มีโอกาสสิมาหาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ทั้ง สปป.ลาว คิดฮอด ยังฮักยังแพงคือเก่า บ้านเคยอยู่ อู่เคยนอน เคยไปเคยมาเนาะพี่น้องเนาะ ดีใจ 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 ก็ขอให้พี่น้องป้องปายเฮาทั้งหลายสบายดีเบิดเปลือเด้อ พี่น้องทั้งลาวทั้งไทยก็ได้ กราบขอบพระคุณพี่น้องป้องปายทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณอีพ่ออีแม่อีป้าลุงพี่น้องป้องปายลูกเต้าหลานทั้งหลาย ลูกเต้าหลานทั้งหลายที่อยู่ทั้ง สปป.ลาว สหรัฐอเมริกาก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทั้งคุนหมิงก็มี พี่น้องอยู่หลายหม่องหลายที่ อยู่เมืองจีนก็มี <coughs> มาหาปู่ อันนี้คือตัวเลขเด้อ ตัวเลขยังตัวเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้อง ตัวเลขของปู่นาคยังตัวเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง คือ 305 เลขอีพ่อวัดกุดแห่เด้อ อย่าลืมวันที่ 16 ไปร่วมทำพิธีบวงสรวงกับปู่นาคที่วัดกุดแห่พัฒนารามเด้อพี่น้องเด้อ วัดกุดแห่พัฒนาราม เพราะฉะนั้นแล้วให้พี่ให้น้องให้ป้าลุง สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ให้น้องให้ป้าลุงทั้งหลาย จงมีความสุข มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ คิดสิ่งหนึ่งประการใดได้สมความมุ่งมาดปรารถนาเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ปู่นาคต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ